สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง The Story Hub วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถอเนกประสงค์รุ่นใหม่ที่หลายคนรอคอย นั่นคือ Mitsubishi Xpander Cross 2026 รุ่นล่าสุดที่ได้รับการปรับโฉมครั้งใหญ่ เติมเต็มทั้งดีไซน์เทคโนโลยีและประสบการณ์การขับขี่ให้ครบกว่าเดิม เหมาะสำหรับครอบครัวไทยที่ต้องการความคุ้มค่า ความแข็งแรงและความสบายในการเดินทางทุกรูปแบบ Xpander Cross 2026 มาพร้อมรูปลักษณ์ใหม่ที่บึกบึนและสปอร์ตขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ไฟหน้าแบบ Full LED ดีไซน์เฉียบคมเน้นเส้นสายที่ทำให้ตัวรถดูพรีเมียมมากขึ้น ส่วนกระจังหน้า Dynamic Shield รุ่นล่าสุดช่วยเพิ่มบุคลิกความเป็น SUV ที่แข็งแรงและมั่นใจล้ออัลลอยลายใหม่ขนาดใหญ่ขึ้นเพิ่มความโดดเด่นบนท้องถนนทุกเส้นทาง ตัวรถถูกยกสูงขึ้นทำให้มุมมองการขับขี่กว้างและคล่องตัวมากขึ้น ไม่ว่าจะลุยน้ำขับทางต่างจังหวัดหรือขึ้นเขาลงห้วยก็ทำได้อย่างมั่นใจยิ่งกว่าเดิม ในส่วนของภายใน Mitsubishi ได้ให้ความสำคัญกับพื้นที่และความสะดวกสบายของผู้โดยสารอย่างเต็มที่ ห้องโดยสารของ Xpander Cross 2026 กว้างขึ้นนั่งสบายขึ้นและถูกตกแต่งด้วยวัสดุพรีเมียมกว่ารุ่นก่อน เบาะนั่งแบบใหม่รองรับสรีระได้ดี ไม่เมื่อยล้าแม้เดินทางไกลนอกจากนี้ยังมีระบบแอร์แถวหลังแบบปรับแรงลมได้ทำให้ทุกที่นั่งเย็นสบายเท่ากัน เหมาะมากสำหรับครอบครัวที่มีเด็กหรือผู้สูงอายุ หน้าจอ Infotainment แบบใหม่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เต็มรูปแบบช่วยให้การใช้สมาร์ทโฟนกับระบบรถสะดวกขึ้น ส่วนมาตรวัดดิจิทัลก็ถูกอัปเกรดให้ดูทันสมัย อ่านง่ายและแสดงข้อมูลการขับขี่ได้ละเอียดกว่าเดิม พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบใหม่ช่วยให้ควบคุมระบบต่างๆได้สะดวกโดยไม่ต้องละสายตาจากท้องถนน Xpander Cross 2026 ยังคงใช้พื้นฐานของเครื่องยนต์แบบ 1.5 ลิตรที่เน้นความประหยัดและความทนทาน แต่มีการปรับจูนใหม่ให้ตอบสนองดีขึ้นกว่าเดิม อัตราเร่งดีขึ้นในรอบต้นทำให้การขับขี่ในเมืองคล่องตัวมากขึ้น เกียร์อัตโนมัติถูกปรับให้เปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลขึ้น การออกตัวไม่สะดุดและการเร่งแซงกลางทางทำได้ฉับไวกว่าเดิม ความเงียบภายในห้องโดยสารก็ดีขึ้นเพราะใช้วัสดุซับเสียงคุณภาพสูง ทำให้การเดินทางยาวๆรู้สึกสบายและผ่อนคลายมากขึ้นกว่ารุ่นที่ผ่านมา ระบบกันสะเทือนของ Xpander Cross 2026 ถือเป็นจุดเด่นที่ Mitsubishi ตั้งใจพัฒนาให้เหมาะกับถนนในประเทศไทยโดยเฉพาะ การปรับช่วงล่างใหม่ทำให้รถนิ่งขึ้นเวลาขับผ่านถนนขรุขระ ไม่โยนตัวมาก และให้ความนุ่มในแบบที่ครอบครัวต้องการ ขณะเดียวกันยังคงความมั่นคงเมื่อใช้ความเร็วบนทางไกล การเข้าโค้งทำได้มั่นใจขึ้นช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความสนุกในการขับขี่ไปพร้อมกัน ด้านระบบความปลอดภัย Mitsubishi จัดเต็มด้วยเทคโนโลยีใหม่เช่นระบบช่วยเบรกฉุกเฉินระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติและกล้องรอบคันแบบ 360 องศาทำให้ผู้ขับสามารถมองเห็นทุกมุมได้ชัดเจนขึ้น แม้ในที่แคบหรือเวลาจอดรถกล้องมีความละเอียดสูงขึ้นช่วยให้ภาพคมชัดแม้ในสภาพแสงน้อย เพิ่มความมั่นใจให้ทั้งผู้ขับและผู้โดยสารตลอดการเดินทาง อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้ Xpander Cross 2026 น่าสนใจคือความอเนกประสงค์ด้านพื้นที่ เบาะแถว 2 และแถว 3 สามารถปรับพับได้หลายรูปแบบ ช่วยให้เก็บสัมภาระขนาดใหญ่ได้อย่างง่ายดาย เหมาะสำหรับครอบครัวที่ชอบเดินทางท่องเที่ยว ชอบทำกิจกรรมกลางแจ้ง หรือพ่อค้าแม่ค้าที่ต้องการรถที่ขนของได้เยอะโดยไม่เสียความสบายในการนั่ง ด้านความคุ้มค่า Xpander Cross 2026 ยังคงเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดในตลาดรถครอบครัว ราคาที่เข้าถึงได้การบำรุงรักษาง่ายและอะไหล่หาง่ายทำให้หลายครอบครัวเลือกเป็นรถคันแรกหรือคันที่ 2 ของบ้าน ถึงแม้จะมีการแข่งขันจากค่ายอื่น แต่ Mitsubishi ก็ยังคงรักษาตำแหน่งของตัวเองได้ด้วยความเชื่อมั่นจากผู้ใช้จริงจำนวนมากทั่วประเทศ Xpander Cross 2026 ไม่ได้เป็นเพียงรถสำหรับการใช้งานทั่วไปเท่านั้น แต่ยังเป็นเพื่อนร่วมทางสำหรับผู้ที่ต้องการเดินทางไปในทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นในเมืองที่รถติดหนาแน่น ท้องถนนต่างจังหวัดที่ต้องการความทนทาน หรือเส้นทางลุยเบาๆ ที่ต้องใช้รถที่พร้อมใช้งานในทุกสถานการณ์ Xpander Cross ใหม่คันนี้สามารถตอบโจทย์ได้เต็มรูปแบบ ถ้าคุณเป็นคนที่มองหารถที่ทั้งประหยัด ใช้งานได้หลากหลายนั่งสบายและปลอดภัยสำหรับทั้งครอบครัว Xpander Cross 2026 คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามอย่างยิ่ง ความคุ้มค่าที่เกินราคาการดีไซน์ที่สวยขึ้นอุปกรณ์ครบขึ้น และเทคโนโลยีที่ทันสมัยขึ้นทำให้รถรุ่นนี้เป็นหนึ่งใน MPV ที่น่าจับตามองที่สุดของปีนี้ และทั้งหมดนี้คือรีวิวโดยละเอียดของ Mitsubishi Xpander Cross 2026 จากช่อง The Story Hub ถ้าคุณชอบคลิปและข้อมูลแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์รถยนต์ใหม่ๆจากเรานะครับ